โอเคผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับในส่วนของกิจกรรมอ่าคริสต์มาสกันครับอยู่ในตามได้คลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่องผ่านในส่วนของบริส Poke Saga นะครับลงอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้เช่นกันเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะก็กิจกรรมนะครับ drop item พิเศษเนี่ยที่ผ่านด่านนะครับ อ่าที่เราจะได้รับของรางวัลที่เป็นเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะฮะ มันจะมี ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะฮะประมาณ สี่ วันนั่นเองคราวนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำยังไงดีเพื่อให้กิจกรรมนี้มัน มันเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะหนึ่งเลยคุณจะต้องมีพลังกายมากพอในระยะเวลา สี่ วันที่คุณจะต้องกดกดกดแล้วก็กดนะครับ พลังกายเพื่อที่จะฟาร์มของมาซึ่งนะฮะ ผมก็ลองกดให้ดูแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังกายค่อนข้างสำคัญพลังกายเนี่ยนะครับ หลักๆเลยนะครับมันอยู่ในนี้ให้เยอะมากนะครับนี่เลยมันอยู่ในกิจกรรมใช้จ่ายเพชรนะฮะซึ่งกิจกรรมใช้จ่ายเพชรเนี่ยมันจะอยู่ได้ยาวๆเลยนะฮะมันจะอยู่ยาวๆยันจบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริหารจัดการเพชรเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะฮะ ให้ดูให้ดีนะครับ ถ้าใครมีเพชรเท่าไหร่ให้ดู limit การรับให้ดีนะฮะอย่างเจ็ดร้อยเพชรได้ยี่สิบนะ สองพัน เพชรได้สี่สิบ สี่พัน เพชรได้เจ็ดสิบ หกพัน เพชรได้สองสี่ หนึ่งหมื่น เพชรได้สี่ร้อย สองหมื่น เพชรได้หกร้อยแล้วก็ห้าหมื่น เพชรได้ หนึ่งพัน นะฮะ ก็หลักๆนี่นะครับไม่อยากจะให้ใช้เยอะนะครับลองดูก็ได้ลองถัวเฉลี่ยดูก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้เพชร วันแรก สี่พัน นะครับคุณก็จะได้พลังกายหนึ่งร้อยหกสิบหน่วยนะฮะ หรือกระโดดหกมา หกพัน นะครับคุณก็จะได้พลังกายเท่าไหร่อันนี้หนึ่งร้อยสามก็เป็น อ่าสามร้อยเจ็ดสิบหน่วยนะฮะแต่ถ้าคุณใช้หมื่นหนึ่งนะครับคุณจะตกที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหน่วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เราใช้เพชร กันวันละหมื่นก็ได้พลังกายอยู่ราวๆเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนี่ก็ เอาไป อ่ากดหา ตุ๊กตาซานต้ากันได้โอเคเลยทีเดียวคราวนี้เนี่ยนะครับ จุดที่เราจะต้องเอาเพชรไปใช้เนี่ยจุดไหนมันคุ้มนะนะฮะแน่นอนครับสิ่งที่คุณได้รับมามันจะเหมือนกับกิจกรรมดิสกิลจำได้ไหมดิสกิลหนึ่งร้อยเก้าสิบชิ้นเราทำเราใช้เพชรเพื่อที่จะได้ดิสกิลใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยนะฮะ มันคือการใช้เพชรเหมือนกัน แต่ว่าผลตอบแทนของมันคือพลังกาย ซึ่งการใช้เพชรได้พลังกายเนี่ยมันหายไปนานมากนะครับ นานๆมันจะมีมาทีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บริหารจัดการเพชรให้ดีนะครับ ปกติเนี่ยเพชรเนี่ยมันวันๆเนี่ยมันจะหมดไปกับอะไรหนึ่งเลยก็คือ ถ้าใครอยากได้เทพสมมตินะครับ จะสุ่มโปเกมอนเทพสิบครั้งเนี่ยก็มาสุ่มได้นะครับ ซึ่งนะครับช่วงนะครับ สามสี่ วันแรกนะครับ มันจะคืนเพชรให้เราด้วยนะฮะ มันจะคืนเพชรเราสมมติเรากดสิบครั้งใช่ไหมครับ อย่างตัวอย่างคลิปเนี่ยกดสิบครั้งเราจะเสียเพชรอยู่ที่สองสี่แปดแปด ก็จะได้พลังกายอยู่ราวๆเจ็ดร้อยกว่าหน่วยนะฮะ คราวนี้พอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เพชรคืน เจ็ดพันสี่ร้อย ซึ่งเราสามารถเอาไปกดวันรุ่งขึ้นเอาไปทำอะไรก็ได้ เพื่อที่จะมารับพลังกายกันอีกในวันรุ่งขึ้น ถูกไหมครับ สิ่งแรกเลยก็คือกาชาแหละที่ผมบอกไปกดกาชาค่อนข้างคุ้มนะฮะ อย่างที่สองครับก็คือกดป้ายนะฮะการต่อสู้นะฮะอืมถ้าเลเวลศูนย์ถึงห้าสิบเนี่ยจะเสียประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ ก็ไล่ไปนะครับ ถ้ากดตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยก็เสียประมาณ สองหมื่น นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราใช้จ่ายเพชรแล้วแหละ สิ่งที่เราได้รับนะครับก็คือของรางวัลในป้ายการต่อสู้ ซึ่งเด้งที่ต่อที่หนึ่งนะ ต่อที่สองก็คือใช้เพชรเสร็จนะครับ เราก็มารับ นี่ครับพลังกายต่อได้อีกนะฮะ เป็นต่อที่สอง แล้วเอาพลังกาย ไปฟาร์มนะครับ ในเขตด่านผจญภัยทั้งหลาย ก็จะได้ตุ๊กตาซานต้าเป็นต่อที่สี่ ไอ้ต่อที่สามนะฮะ ต่อที่สี่นะครับ ก็เอานะฮะตุ๊กตาซานต้ามาแลกหนังสือกาดอน โอ้โหแบบต่อแล้วต่ออีกนะฮะ ซึ่งค่อนข้างคุ้ม ผมบอกก่อนเลยว่า ถ้าเกิดให้ผมมองจริงๆนะ ผมก็คิดว่า ป้ายการต่อสู้เนี่ยสำคัญกว่าสุ่มกาชาด้วยซ้ำนะฮะ ผมให้ป้ายการต่อสู้เป็นอันดับหนึ่งแล้วกัน ส่วนกาชาเนี่ยผมให้เป็นอันดับสอง คราวนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ได้มีเพชรเยอะ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น อาจจะมีหลักพันเล็กๆน้อยๆ ถามว่าเอาไปลงกับอะไรได้ดีอะ เอาไปลงนี่ครับ นี่เลยอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนร่าง อ่า มิทูเกราะหนาม ผมก็เลยบอกกันเลยว่าสมมุติถ้าใครถืออุปกรณ์ อ่า อย่างผมเนี่ยในคลิปเนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ ก็มิวทูเกราะเนี่ยผมใส่อุปกรณ์บวกห้า อุปกรณ์บวกห้าเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่สามสิบสองชิ้น คุณจะต้องซื้อนะครับสี่สิบชิ้นนะครับ เพราะว่าบังคับให้ซื้ออย่างละสิบใช่ไหม คุณก็จะเสียเพชร สองพัน ซึ่งเพชร สองพัน เนี่ย พอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บใช่ไหม คุณก็มารับพลังกายได้ถึงหกสิบหน่วยนะฮะ ก็ฟรีๆกันไปเลยนะฮะ ตรงนี้ก็อีกจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเอา อ่า เพชรมาใช้งานตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ จุดที่สี่นะฮะ อยู่ที่ร้านค้าแหละ ก็ให้ซื้อนะครับ พลังกายนะฮะ ซื้อพลังกายได้พลังกาย <laughs> เอางี้ดีกว่า ซื้อเพชร สมมติ สมมติเราซื้อสิบครั้งใช่ไหมครับ เราก็เสีย สี่พันแปดร้อย ใช่ไหมครับ พอเราเสีย สี่พันแปดร้อย ปุ๊บ เราได้ ในส่วนของพลังกายมาประมาณ ห้าถึงหกร้อย หน่วย เสร็จปุ๊บเนี่ย สี่พันแปดร้อย เราก็นะครับมารับพลังกายกับกิจกรรมนี้อีกนะฮะราวๆหนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย เพราะฉะนั้นนี่ก็ได้มาอีกเยอะเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ใช้เพชรแล้วคุ้มค่าเหมือนกัน โอเคไหมตรงนี้ ต่อมานะครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะ จุดที่สี่ จุดที่ห้านะ จุดที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้มากดฟื้นฟูทรัพยากรนะฮะ อย่างในคลิปเนี่ยนะครับ ก็กด ห้าร้อย เพชรนะครับ คุณจะได้พลังกายถึง ห้าร้อย หน่วยนะฮะ เออ ถือว่าคุ้มนะฮะ ฟื้นฟูทรัพยากรเนี่ยมันจะใช้เพชรน้อยนะครับ แต่มันได้พลังกายเยอะนั่นเองนะครับ พอเรากดใช้เพชรเสร็จปุ๊บ เราก็ไปรับพลังกายในกิจกรรมนี้อีก แล้วก็ตรงนี้ได้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ การใช้เพชรของผมนะ ผมคิดว่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ผมพูดไปเนี่ย ถือว่าเป็นการใช้เพชร แล้วค่อนข้างคุ้มค่านะครับ กับการที่เราเอาเพชรนะครับ ไปใช้นะครับ ได้พลังกาย เอาพลังกายมาฟาร์ม พวกด่านต่างๆเนี่ยนะครับผม แต่ที่ผมลองกดดูนะ ผมเห็นว่า สิบสอง เนี่ย ไอ้ด่านที่มันเป็น สิบสอง เนี่ยมันจะได้เยอะหน่อยเนาะ กว่าด่านที่ได้หกนะ อันนี้หลายคนอาจจะได้ไม่เหมือนกันก็ได้นะ เนี่ยเราก็ลองฟาร์มดู เจอไม่เจอไม่รู้นะครับ แต่ฟาร์มไว้ก่อนนะฮะ มันก็จะมีโอกาสได้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับผม พลังกายพร้อมและสำคัญมากๆนะฮะตรงนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นประมาณ อ่า ห้าจุดแล้วกัน ห้าจุดนะครับ ที่ผมแนะนำให้เอาเพชรไปใช้งาน แล้วคุณก็จะใช้จ่ายเพชร คุณจะได้พลังกายคืนเข้ามานะครับผม ตรงนี้ก็มาลองเล่นกันดูได้นะครับ กิจกรรมสนุกๆนะครับ มีถึง อ่า สี่วันด้วยกันนะครับผม ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ ของที่ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำให้แลกหนังสือกระด้อนก่อนนะ ผมว่าคุ้มกว่านะครับ กับการที่เราจะไปเสีย สามถึงสี่ร้อย สองร้อย สามร้อย เนี่ย เพื่อจะไปแลกชิ้นส่วนอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวนะ อ่ะ ลองดูแล้วกัน